ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับวันนี้ก็ได้ทำพิธี รับยันเกาะเพชรนะครับ วันนี้เป็นวันมงคล เสาร์ห้านะครับวันนี้เป็นวันมหามงคลอันยิ่งใหญ่นะครับ วันนี้ก็เลยทำพิธี รับยันเกาะเพชรที่บ้านนะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเดินทางไป ที่วัดได้เพราะไกลเหลือเกินนะครับ แล้วก็ ทุนทรัพย์ ก็มีจำกัดนะครับก็เลยทำพิธี รับยันเกาะเพชรที่บ้านนะครับ ครับได้รับเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จไปเมื่อสักครู่นะครับครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปสั้นๆมาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันครับ พิธีรับยันเกาะเพชรที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกช่วงหนึ่งนะครับบ่ายโมง นี้ช่วงเช้านะครับสิบโมงเช้าผ่านไปนะครับ นี่ก็คือเป็นพิธีการรับยันเกาะเพชรที่บ้านนะครับ มีธูปสามดอกเทียนหนึ่งดอกนะครับ ดอกไม้นะครับ หนึ่งพวงนะครับที่จะ ไหว้พระ แล้วก็ทำตามหลวงพ่อครับหลวงพ่อท่านก็จะทำตามทำนำเราไปเราก็ทำตามท่านนะครับ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับรับยันเกาะเพชรที่บ้านนะครับ ท่านใดไม่สามารถที่จะไปวัดได้ นั่งนานๆพับเพียบไม่ได้หรือเดินทางไม่สะดวก มีโรคประจำตัวก็สามารถที่จะรับยันเกาะเพชรที่บ้านได้ครับ ทำตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำนะครับ รับได้ทั่วโลกครับทุกมุมโลกนะครับที่ท่านอยู่ตรงไหนที่สะดวกแล้วก็จะมี ธูปมีเทียนนะครับ แล้วก็มีดอกไม้แล้วแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เทียนนั้นก็จะเป็นเทียนน้ำมนต์นะครับ หนึ่งหนักหนึ่งบาทนะครับสิบห้ากรัมนะครับ ธูปหอมสามดอกนะครับแล้วก็ ดอกไม้ก็เป็นหนึ่งพวงนะครับ ที่เราจะได้นำมาไหว้ ในการที่จะรับยันเกาะเพชรนะครับที่บ้านนะครับ ถ้าไปที่วัดก็ เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็มีการเป่ายันเกาะเพชรนะครับ ก็ไม่สะดวกก็เลยต้องรับที่บ้านครับ ท่านใดที่ สามารถที่จะเดินทางไปที่วัดได้ก็จะดีมากๆครับ ช่วงนี้ช่วงเช้ารับไปเรียบร้อยแล้วครับก็จะเหลืออีกช่วงบ่ายนะครับ ท่านใดที่จะรับยันเกาะเพชรก็ได้รับได้อีกช่วงหนึ่งครับบ่ายโมงวันนี้หลวงพ่อท่านก็จะ ทำพิธีเป่ายันเกาะเพชรให้นะครับ ครับนี่ก็คือชุด ยันเกาะเพชรนะครับแล้วก็ได้ทำความสะอาด โต๊ะหมู่บูชาแล้วก็แล้วมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับหลวงพ่อฤาษีดิงดำนะครับ ครับนี่ครับหลวงพ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ พระมหาวีระญาณวโรประปทสี่ประโยค วัดจันทารามท่าสุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ นี่ครับคือให้ พี่น้องได้ เห็นนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราจะต้องมานำสักการะแล้วก็ เข้าพิธีในการเป่ายันต์เกาะเพชร ถ้าไม่สะดวกที่จะไปที่วัดก็ทำที่บ้านนะครับ ครับ สิ่งแรกก็คือเราก็ต้อง ทำตัวให้สะอาดครับ อาบน้ำแล้วก็ ใส่เสื้อผ้า ให้เรียบร้อยนะครับ ชุดขาว ถ้าไม่มีชุดขาวก็ ชุดอะไรก็ได้ครับที่สบายๆ แล้วก็ สมาทานศีลนะครับ ไหว้พระสวดมนต์ สวดอิติปิโสนะครับ เราจะสวดกี่จบก็ได้นะครับ แล้วก็รอเวลานะครับ ท่านก็จะหลวงพ่อท่านก็จะพาทำพิธี ในการเป่ายันต์เกาะเพชรนะครับ เราก็นั่งรับที่บ้าน ถ้าจะให้ดีที่สุดก็ต้องไปที่วัดนะครับ ทำเข้าร่วมพิธีบวงสรวง เข้าร่วมพิธีเป่ายันต์เกาะเพชรนะครับ พี่น้องหรือท่านใดที่สะดวกก็ เชิญที่วัดนะครับ ก็จะเป็นเฉพาะวันขึ้นเสาห้านะครับ เป็นวันมหามงคล นะครับ แล้วก็ เป่าเสกเลขยันต์นะครับ วันนี้เป็นวันดี เป็นวัน เหมาะที่จะทำ พุทธาภิเษกนะครับ เป่าเสกเลขยันต์นะครับ ท่านใดที่ไม่เคยเป่ายันต์เกาะเพชรก็ สมควรไปครับ น่าไปมาก เพราะว่าเราจะได้มีพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติประจำใจเรานะครับ ตลอดชีวิตนี้ หลวงพ่อท่านก็ได้เทศน์แล้วครับว่าสิ่งที่ต้องห้ามก็คือ ห้ามดื่มสุรานะครับ ห้ามลักเล็กขโมยน้อย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรักษาศีลห้านั่นเองครับ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์นะครับ ไม่ผิดกาเม ไม่มุสาวาท ไม่ดื่มสุราเมรัย ถ้ารักษาศีลห้าข้อบริสุทธิ์ผุดผ่องตลอดชีวิตนี้ ยันก่อเพชรก็จะอยู่กับท่านตลอดชีวิตนี้ครับ เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีใครทำ อะไรท่านได้นะครับ เพราะว่า ท่านมียันก่อเพชรประจำตัวนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ท่านจะเป่ายันก่อเพชรนะครับ วันนี้ก็ วัดท่าขนุนนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อเล็ก ท่านก็ทำพิธีเป่ายันก่อเพชร เราเดินทางไปที่วัดไม่ได้ เพราะคนเยอะ คนมีจำนวนมากครับ เราก็เลยต้องทำพิธีรับยันก่อเพชรที่บ้านนะครับ ที่หน้าห้องพระเรานะครับ ท่านใดที่มีห้องพระก็ทำพิธี ที่ห้องพระเรานะครับ นี่ก็คือ ถ่ายทำคลิปเพื่อจะให้ท่านได้รู้ได้รู้ได้เห็นได้รับทราบพิธีการนะครับ เผื่อมีโอกาสได้ มีการเป่ายันก่อเพชรอีกไม่สะดวกที่จะไปที่วัด สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ เดินทางลำบากสายตาไม่ดี เป็นโน่นเป็นนี่นะครับก็สามารถที่จะนั่งรับยันก่อเพชรที่บ้านนะครับ เพียงแค่ท่านทำให้ ตัวเองสะอาดบริสุทธิ์นะครับ รักษาศีลปฏิบัติธรรมนะครับ ท่านก็สามารถที่จะรับยันก่อเพชรที่บ้านได้เช่นเดียวกันนะครับ ง่ายๆนะครับนี่ก็คือเทียน น้ำหนักหนึ่งบาทนะครับเทียนทำน้ำมนต์นะครับ แล้วก็ธูปสามดอก นี่ครับ ท่านก็สามารถที่จะทำที่บ้านได้รับที่บ้านได้นะครับ แต่ที่มีห้องพระนะครับถ้าไม่มีห้องพระแล้วก็ มีพระ ที่เราแขวนคออยู่ก็ได้นะครับ ที่เรียกว่าพระปฏิมากรแบบไหนก็ได้ครับ ถ้าเราไม่มีพระชุดใหญ่แล้วก็ พระที่เราแขวนคอนั่นแหละครับ ที่จะเป็นประธานจิตเราต้องนึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นึกถึงภาพยันเกาะเพชรนะครับ เราอันดับแรกเราก็ต้องนึกถึงภาพยันเกาะเพชรให้ได้นะครับ เราก็จะได้รับพยันเกาะเพชร ตลอดชีวิตแล้วก็รักษาศีลให้ สะอาดและบริสุทธิ์นะครับ เรียกว่าเป่ายันก่อเพชรอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ รักษาให้ได้ตลอดชีวิตท่านก็จะเป็นผู้ที่ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับทำอะไรก็ เจริญรุ่งเรืองนะครับตามที่หลวงพ่อท่านเทศน์นะครับ ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญที่วัดนะครับ เสาร์ห้าวันนี้ก็ยังเหลืออีกช่วงบ่ายนะครับหลวงพ่อท่านก็จะเป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ เชิญได้เลยที่วัด ท่าขนุนนะครับจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ ครับขอบครับขอบคุณครับสวัสดีครับยังไงชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้โอกาสหน้าก็จะทำคลิปมาให้ท่านได้ชมอีกนะครับ มีโอกาสก็จะไปที่วัดแล้วก็ บันทึกภาพมาให้ท่านชมแต่วันนี้ชมพิธีการรับยันก่อเพชรที่บ้านนะครับ นี่แหละครับครับสวัสดีครับ